สวัสดีครับ กาฬสินธุ์ครับ วันนี้ เราอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน อืมนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ มากินข้าวเนาะนะครับ <laughs> ที่ ที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมนะครับ นะครับ โอ้ ทำยังน้อยนี่ หืม
ตำ
<laughs>
ตำเครื่อง
โอ้
หมูไก่อึบไก่
อาจารย์สาธิตตัวนี่อาจารย์สาธิตอีกแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มากินข้าว บ้านอาจารย์สาธิตนะครับยังยังบ่แล้วครับ มัน ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับประมาณ สี่ห้าโมงแรงเราค่อยกินนะครับ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ไก่บ่ทันดกขนจ้ะครับ <laughs> ให้อาจารย์ตามประมาณ ครับ สามชั่วโมงสองสามชั่วโมงนะครับ ให้อาจารย์ไป อ่าดกขนไก่แล้วก็
จากไหมว่ามีว่าไง
นะครับ ต้มน้ำไว้ถ่าอาจารย์นะครับ ประมาณ หลายชั่วโมงนะครับเราจะมาทำข้าว ไป เรื่อยๆเนาะนะครับพี่น้องครับ น้ำกับ ท่านเดือดนะครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปทุ่งนานะครับ ไม่ได้ไปนาอาจารย์สาธิตนะครับวันนี้ มันมา อาจารย์ชวนมากิน ไก่กั้นไก่ป่ะครับ อืม รอน้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเนาะ ทำเครื่องนะครับ อาจารย์ เมื่อยอยู่แล้วนะ
นี่ก็
<laughs> เมื่อย
ไม่ไม่
คุณแม่อาจารย์สาธิตนะครับ อืม เมื่อยอยู่แล้วครับอาจารย์สาธิต <laughs> ก็ทำหมดแล้วครับพี่น้อง ไป แล้วเนาะนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับเราจะตำไปเรื่อยๆ อาจารย์สาธิตยังไงครับวันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
อึบไก่ครับ
อึบไก่เนาะนะครับ ใช้เวลาประมาณ กี่ชั่วโมงครับอาจารย์กี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
ไม่เชื่อ <laughs>
สองสามชั่วโมง
ตอนนี้ไก่ยังไม่ถอนขนนะครับ เครื่องก็ยังไม่แล้วเลยนะครับ ก็ดีครับ ข้าวแรงครับ <laughs> ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแรงนะครับ เนาะ ก็ตำไปเรื่อยครับ โอ้ ไม่แซ่บแท้ ยังบ่ทันได้กินยังบ่ทันได้แล้ว อย่างไรก็ตำเครื่องก็ แซ่บแล้วนะครับ อาจารย์ก็มาพักเนาะ
บางวัน
เนาะ ก็ ค่อยไปที่ร้านเนาะนะครับ เป็นกำลังใจน้ำเนาะนะครับเดี๋ยวรอ ชมช่วงต่อไปนะครับ มาแล้วครับ สั่งเชฟโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมันที่คำหมดนะ เชฟเชฟต้นนะครับ เชฟต้น มันมีคำก้อนหมดนะครับ จ้างเชฟมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอ รับชมเนาะนะครับ มันจะแซ่บแค่ไหนนะครับ ทำอะไรนะอาจารย์พวกไก่ปะ
อู
หมูไก่
ไก่ไก่
ไก่เนาะนะครับ นะ
ไก่
เอาเชฟ อาจารย์ปรุงเองเนาะ
บาวี
จ้างจ้างจะเชฟมานะครับ
พี่พี่พี่เรียนอย่าง
จ้างเชฟมานะครับ
ฮะ
<laughs> เราติดตามช่วงต่อไปนะครับผม <laughs> เอาครับเชฟเอาเลยครับเชฟ รสดีวันซองหนึ่งนะครับ <laughs> มันจังเสียบป่ะ
โอ้จอไม่มีจอก่อนวะ
เชฟ ไม่ค่อยแสบเนาะ มีสาธิต คุมงานนะครับคุมคุมงาน
ยังครับ
เส้นรสดีไรไม่แสบเนาะ มันมาเสบ
แม่น
เชฟจ้างมานะครับเชฟ
แต่ยังจับหลายวะ
อาจารย์สาธิตจ้างมาโดยตรงเลยนะครับ <laughs>
แม่คือพี่อ้วนบ่วะ
ใส่แค่รสดีเนาะนะครับ กระแสบเนาะนะครับ รอช่วงช่วงต่อไปนะครับ <laughs> เชฟต้นนะครับ
ไม่ยังอ่านว่าสูงว่า
บ่บงเลือดเลย
ต้องรถตายวะ
ผงชูรสน้ำปลานะครับ
บงเลือดน้ำปลา
ไอ้ยังอ่านบุญวะถ้าถุงเรากลัวบ่วะ
เติมเข้าไปอีกนะครับ <laughs> ประมาณครึ่งซองเนาะ
ใส่ไปเครื่องซ่อมก็เลย
โอ้ เป็นแต่แซ่บแท้ ใส่ผงชูรส รสดีบักหลายเลย
เป็นแนวเลย เสียบเลยเลยบริกินเรื่อยเลย
เอา เอาแล้วมันเนี่ย เอา
แล้วก็ได้กินเลยนะ
ไม่แซ่บก็ ไม่ต้องแซ่บเนาะใส่เยอะขนาดนี้
เจ้าเจ้าต้องต้องข้าว
ว่าเชฟของเรา เน้นรสดีนะครับ กับผงชูรสนะครับ นี่คือสูตรนะครับ นี่คือสูตรนะ เอาเชฟ นี่อันนี้เป็นสูตรเนาะนะครับ
แม่แม่ครับ
ครับ
โอ้แต่ที่ร้อยไทยที่พูดเลย
ครับ นี้ เรียบร้อยนะครับ ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมง ครับ <laughs> เย็บไก่นะครับ โอ้ มันไก่ตัวนี้ เห็นแล้วครับ เชฟของเรา <laughs> บรรยากาศเนาะนะครับ
ไปจวดน้องอยู่วะ ไปจวดเมษา ไปจวดเมษา
กับ อ่าพี่ชายเนาะ พี่ชาย
แม่นแม่นครับแม่น
ที่ แต้มเนาะนะครับ
แม่นครับแม่น เนี่ย
เชฟเชฟอยู่ไหนเนาะเชฟ
ขึ้นหมดเลย
เชฟ เจ้าไหนน้องน้องชายเนาะ น้องชายนะครับ
นี่ร้านร้าน
ร้านอ๋อ
ร้านลูกเพื่อย ลูกพี่สาว
บรรยากาศเนาะนะครับวันนี้กันไก่หรือว่าอะไรครับเชฟครับ เขา
น้องเลยเนาะ
กัน
ทำอะไร
ของอ่ารสดี
ลุกลุกไปวะ
ประมาณหนึ่งซองนะครับแล้วก็ แล้วก็ ผงชูรสหนึ่งซอง
มึงลงมาไปเลย
ครับ
มึงไปต้นโอ้ทำ
นะครับพี่น้อง ผงชูรสครึ่งซองแล้วก็รสดีหนึ่งซองเนาะ แซ่บบักเนาะนะครับ
ถ้าเคยดำมึงจังวะ
แม่นเหรอ
อ่ะ
อันนี้ต่อหาทิปเนี่ย
เขาเรียนว่าเป็นอาชีพเสีย
อ่ะ
งามเงา
โอ้ มีตอนใหญ่แท้ จบแล้วครับพี่น้อง
แม่งหมวกเว้ย ดับต้อยก่อนเนาะดับ
ยืด
ต้อยก่อนมั้ง
โอ้เชฟเชฟของเรา
เอา
นี่พี่ชายนะครับ พี่ชาย ของเรานะครับ <laughs> พี่ชายของเรา มาลองชิมดูนะครับพี่น้องแซ่บบ่ นี่
เหนียวแหละ
<laughs> รสดีหนึ่งห่อแล้วก็ผงชูรสครึ่งห่อนะครับ
อืม
จากเชฟนะครับ อุ้ยแซ่บปะครับ ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ได้กินครับ <laughs> อ่ะ
ดูนี่ยะงอน
อืม อืม
แต่ว่า
นัว
พวกวันมันแซ่บว่ะ
แซ่บอร่อยถึงใจครับ <laughs> อืม
โอ้ยเด็กลุกไปเว้ย
อืม วันนี้
ลุกไป
อืม
ลุกไอ้เข้าไปกิน ลุกแล้ว เออ
กำลังแบบพอดีเนาะนะครับ อ่ะ
แบบเดียวเว้ย
<laughs> อืม อืม
ได้เลย
โอ้
เหนียวเลย
ครับ <laughs> ข้าวครับ
ยำก็ไม่ได้
อืม อาจารย์หิวเนาะหิวข้าวนะครับวันนี้ <laughs> หิวข้าว <laughs> หิวข้าว
เจ้าของหลัง
ครับ
เออพี่
ครับ ก็ นัวเนาะนะครับ
แซ่บนัวแล้วครับ
ครับแซ่บนัวนะครับคุณเชฟอ่า
ว่าจะลองนี่
บินตรงมาเลยนะครับ เชฟ
ลอง
อืม
เพราะตัวนี้แซ่บหัว
อืม อืมก็แซ่บแท้ <laughs> อืม อืม ครับผมเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะนะครับผม ไก่บ้านอาจารย์สาธิตเนาะนะครับ ผมค่อย เดินทางต่อไปนะครับ ครับขอบคุณเชฟนะครับ เชฟใหญ่ของเรานะครับ เชฟต้นของเรา โอ้ แซ่บตัวนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ